สวัสดีค่ะรัตตินันท์ พัชรเรืองวงศ์พัฒนาการอำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมีเรื่องดีๆแบ่งปันให้กับพี่น้องชาวพชของเรานะคะสำหรับใครที่ชอบในการสะสมเครื่องเงินแล้วก็เครื่องประดับต่างๆนะคะซึ่งเราจะใช้ใส่เวลาสวมใส่กับผ้าไทยนะคะซึ่งวันนี้ก็จะมีเคล็ดลับดีๆนะคะมาให้ทางพี่น้องพชของเราได้รับชมแล้วก็นำไป ใช้ในการที่จะดูแลเครื่องเงินรักษาเครื่องเงินนะคะค่ะสำหรับใน อันดับแรกก็คือจะแนะนำอุปกรณ์นะคะ <coughs> อุปกรณ์ก็คือ ภาชนะที่เราจะใส่ เครื่องเงินที่จะทำการล้างนะคะจะต้องเป็นภาชนะที่เป็นกระเบื้องแล้วก็หุ้มด้วยกระดาษฟอยล์นะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะมีเบกกิ้งโซดาสี่ช้อนโต๊ะแล้วก็มีเกลืออีกสองช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็มีน้ำร้อนนะคะซึ่งอันดับแรกเราจะมาเริ่มกันก่อนนะคะก็คือ อันดับแรกก็คือเราใช้น้ำร้อนนะคะที่ต้มร้อนๆเลยนะคะเทลงไปบนถ้วยนะคะ บนถ้วยที่เราหุ้มภาชนะไว้นะคะซึ่ง หลังจากเทเสร็จเราก็จะใส่ วัสดุที่เราเตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้คือส่วนผสมที่เราจะต้องใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็น เบกกิ้งโซดาอีกสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการ ชำระล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ บนเครื่องเงินนะคะหลังจากนั้นก็ คนให้ละลายนะคะคนเบาๆให้ละลายนะคะ ก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้ก็จะละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่เครื่องเงินลงไปในน้ำนะคะ จะใส่เครื่องเงินลงไปนะคะ แล้วก็อย่างไรเครื่องประดับที่เรามีส่วนประกอบของเครื่องเงินเราก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ เราก็จะทำให้มัน น้ำที่เรา ทำการแช่ให้มันท่วมเครื่องเงินตัวนี้นะคะตัวนี้จะใช้เวลาแช่ไว้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะในการที่จะ ชำระล้างเหงื่อไคลต่างๆที่มันติดอยู่ตรงเครื่องเงินที่เราสวมใส่กันนะคะอันนี้ก็คือขั้นตอนนะคะ นี้นะคะหลังจากที่เราแช่เสร็จนะคะหลังจากที่เราแช่เสร็จเราก็จะใช้แปรงสีฟันนะคะแปรงสีฟันเก่านะคะ ใส่กับน้ำยาซันไลนะคะ น้ำยาซันไลแล้วก็ขัด ขัดตัวเครื่องเงินที่เราแช่นะคะ ขัดเบาๆนะคะตัวนี้มันก็จะช่วยในการ ขัดคราบไคลต่างๆ ที่หลังจากแช่น้ำยาแล้วมันก็จะหลุดลอกออกมานะคะ ซึ่งก็จะทำให้เนื้อเงินของเรา มีความมันวาวขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการ ขัดเครื่องเงินที่ ขัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะ ล้างในน้ำเปล่านะคะ ล้างในน้ำเปล่า อันนี้ก็คือตัวเงินที่เราหลังจากที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยก็จะมีความมันวาวขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ผ้า ซับน้ำนะคะ ซับน้ำจากตัวเงิน ซับน้ำจากตัวเงินเสร็จนะคะ อันนี้คือเราซับเสร็จเรียบร้อยแล้วให้มันแห้งนะคะ อันนี้ก็คือตัวเงินนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ ผึ่ง ผึ่งตัวนี้ให้แห้งสนิทแล้วถึงเก็บ เก็บเข้ากล่องนะคะ เพื่อที่จะรักษาในเรื่องของความมันวาว อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นกระบวนการในเรื่องของการ ดูแลเครื่องเงินในการขัดเครื่องเงินให้เงางามอยู่ตลอดนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ